สวัสดีครับ ผมนายวีรพัฒน์ จรุปกรณ์ รหัสนักศึกษา 64113053 กลุ่ม 25 กีฬาและการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนั้นหมายถึงอะไร การออกกำลังกายนั้นหมายถึงการที่ร่างกายมีการเคลื่อนไหว ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงทนทาน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต อวัยวะต่างๆทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จิตใจสบาย อารมณ์มั่นคง การออกกำลังกายเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญสำหรับชีวิตของทุกๆคน ในชีวิตประจำวันของเรามีการบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อให้พลังงานและเสริมสร้างการเจริญเติบโต และควรได้รับการกระตุ้นระบบต่างๆของร่างกายให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการออกกำลังกาย เราสามารถแบ่งการออกกำลังกายได้ 2 ประเภทใหญ่ๆ ได้ดังนี้ แอนาแอโรบิก คือการออกกำลังกายแบบไม่ใช้ออกซิเจนช่วยในการเผาผลาญพลังงาน เป็นการระเบิดพลังงานในเวลาสั้นๆ เช่น การเล่นเวท ยกน้ำหนัก กล้ามเนื้อที่ได้จากการออกกำลังกายประเภทนี้จะเป็นมัดกล้ามเนื้อขาว ซึ่งจะระเบิดพลังงานสูงสุดในระยะเวลาสั้นๆ พลังงานที่เผาผลาญไม่ใช่ไขมัน แต่จะเป็นพลังงานที่สะสมในร่างกาย เก็บไว้ที่กล้ามเนื้อและตับ ไกลโคเจน ในระยะเวลายาว กล้ามเนื้อที่ใหญ่ขึ้นจากการออกกำลังกายจะช่วยเผาผลาญพลังงานได้อย่างเป็นอย่างดี แม้ขณะนั่งอยู่เฉยๆหรือนอนหลับ แอโรบิกคาร์ดิโอ คือการออกกำลังกายแบบใช้ออกซิเจนช่วยในการเผาผลาญไขมันไปใช้เป็นพลังงาน การออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไปมีความต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 25 นาที เช่น วิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เต้นแอโรบิก กล้ามเนื้อที่ได้จากการออกกำลังกายประเภทนี้ คือมัดกล้ามเนื้อแดง ซึ่งจะเน้นความทนทาน ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนั้นมีประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทั้งช่วยให้ชีวิตยืนยาวขึ้น เนื่องจากกล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง สมรรถภาพปอดดีขึ้น จึงสรุปได้ว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ดังนี้ 1. กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น การออกกำลังกายจะช่วยให้การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงเซลล์ทั้งร่างกายได้ดี กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นมีพลังงานที่สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้น สังเกตได้จากคนที่ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำหรือนักกีฬา ถ้าจับต้องตามกล้ามเนื้อจะแข็งแรงเพราะอาหารที่รับประทานเข้าไปถูกใช้เป็นพลังงาน ไม่เหลือสะสมเป็นไขมันใต้ผิวหนัง อาจเปรียบเทียบได้กับกุ้งแม่น้ำที่ต้องว่ายน้ำสวนกระแสน้ำเพื่อหาอาหาร เนื้อกุ้งชนิดนี้จึงมีเนื้อแน่นรสชาติดีกว่ากุ้งเลี้ยงที่ไม่ต้องออกแรงว่ายน้ำหาอาหาร 2. การทรงตัวดี การออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอจะช่วยให้ทรงตัวดีขึ้น มีความกระฉับกระเฉงว่องไว เพราะร่างกายได้มีการเคลื่อนไหวอยู่เสมอ การประสานงานของกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆจะทำงานได้ดีขึ้น 3. ทรวดทรงดี การออกกำลังกายจะช่วยให้ทรวดทรงดีขึ้น สัดส่วนของร่างกายจะเหมาะสมกับการออกกำลังกายสม่ำเสมอ ยังช่วยควบคุมน้ำหนักตัวให้ดีขึ้นคงที่ ทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเอง มีผลต่อสุขภาพจิตด้วย 4. ปอด หัวใจ หลอดเลือด ทำงานได้ดีขึ้น การออกกำลังกายอย่างถูกต้องตามหลักการและสม่ำเสมอ จะเพิ่มการขนส่งออกซิเจนไปยังเซลล์กล้ามเนื้อและอวัยวะที่เกี่ยวข้องมากขึ้น ทำให้หัวใจหลอดเลือดและปอดมีความแข็งแรง อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจขณะพักลดลง และจะช้ากว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย แสดงให้เห็นว่าหัวใจปอดและหลอดเลือดมีสมรรถภาพดีและปอดหัวใจของคนที่ได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจึงไม่ต้องทำงานหนัก 5. ชะลอความเสื่อมของอวัยวะที่มีอายุยืนยาว การออกกำลังกายที่เหมาะสมเป็นประจำช่วยให้แก่ช้าและอวัยวะยืนยาว เพราะกระดูกต่างๆแข็งแรง กล้ามเนื้อแข็งแรง อวัยวะทุกส่วนของร่างกายทำหน้าที่ได้ดีขึ้น 6. การเจริญเติบโต การออกกำลังกายเป็นปัจจัยที่สำคัญที่มีผลต่อการเจริญเติบโต โดยเฉพาะในเด็กที่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตได้อย่างถูกส่วน จึงกระตุ้นให้อวัยวะต่างๆเจริญขึ้นพร้อมกันทั้งขนาดรูปร่างและหน้าตาที่การทำงาน เด็กที่ออกกำลังกายอย่างถูกต้องสม่ำเสมอจึงมีการเจริญเติบโตดีกว่าเด็กที่ขาดการออกกำลังกาย 7. สมรรถภาพทางกายดี การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่เสริมสมรรถภาพทางกายทุกด้าน เช่น ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความอ่อนตัว ความอดทน นอกจากนี้ยังสามารถช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจเสื่อมสมรรถภาพ โรคความดันโลหิตสูง โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคข้อต่อเสื่อมสมรรถภาพ หลักการออกกำลังกายที่ดี การออกกำลังกายเป็นการดูแลสุขภาพที่ช่วยเสริมสมรรถภาพร่างกาย เพิ่มความแข็งแกร่ง สร้างภูมิคุ้มกัน และทำให้มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส ทั้งนี้ผู้รักการออกกำลังกายจะต้องเข้าใจพื้นฐานและมีการเตรียมพร้อมที่ดี เพื่อให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน และช่วยลดอันตรายการบาดเจ็บในระหว่างการออกกำลังกายหลักการออกกำลังกายมีดังนี้ ความถี่ควรออกกำลังกายให้ครบทุกส่วน 10-15 ครั้งต่อรอบ และ 3-5 รอบต่อชุด ระดับควรเริ่มที่ 50-60% ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุด จากจำนวนน้อยไปมาก จากความหนักเบาระดับต่ำไปสู่ระดับสูง เวลา ควรออกกำลังกายอย่างน้อย 20-60 นาที สัปดาห์ละ 3 ครั้งสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่ ไม่ควรออกกำลังกายอย่างหักโหม ค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นอย่างช้าๆ อย่างต่อเนื่อง ควรรู้สึกว่าหายใจแรงขึ้นกว่าปกติ แต่ไม่หอบจนเหนื่อย ยังพูดจากับคนข้างเคียงรู้เรื่อง การออกกำลังกายหลังรับประทานอาหารควรรอประมาณ 1 ชั่วโมง ถ้าเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต แต่ถ้าเป็นอาหารที่มีโปรตีนและไขมันเป็นส่วนประกอบ ใช้เวลานานกว่าคือประมาณ 3 ชั่วโมง ดังนั้นถ้าบริโภคอาหารหนักควรรอประมาณ 3 ชั่วโมง จึงค่อยออกกำลังกายหรือฝึกซ้อมกีฬา ข้อควรระวังในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ 1. ควรออกกำลังกายให้พอเหมาะกับอายุ เพศ และสภาพร่างกาย เช่น ผู้สูงอายุ การเดินเร็วๆ ดีที่สุด คนวัยทำงานการวิ่งเหยาะสามารถทำได้ง่ายและประหยัด สำหรับเด็ก การวิ่งเล่นเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุด เป็นต้น 2. ควรออกกำลังกายให้ถูกเวลา เช่น เช้า เย็น หรือไม่ควรออกกำลังกายในเวลาที่มีอากาศร้อนจัด จะทำให้ไม่สบายได้ และควรออกกำลังกายก่อนอาหารหรือหลังอาหารอย่างน้อย 2 ชั่วโมง 3. ไม่ควรออกกำลังกายเวลาที่ไม่สบาย เป็นไข้ เพราะอาจทำให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือเวลาที่ท้องเสีย เพราะร่างกายจะขาดน้ำหรือเกลือแร่ ทำให้อ่อนเพลีย เป็นลม เป็นตะคริว หรือโรคหัวใจ 4. ก่อนและหลังการออกกำลังกายทุกครั้งควรอบอุ่นร่างกาย และผ่อนคลายร่างกาย เพราะจะช่วยลดอัตราเสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บ และช่วยให้อาการเมื่อยล้าหายได้เร็ว 5. การเลือกใช้อุปกรณ์ในการออกกำลังกายให้เหมาะสม เช่น ไม่สวมรองเท้าหนังหรือรองเท้าแตะ หรือไม่สวมรองเท้าในขณะออกกำลังกาย 6. ในขณะออกกำลังกายควรงดสูบบุหรี่หรือดื่มสุรา เพราะแอลกอฮอล์เป็นยาขับปัสสาวะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายขาดน้ำมากยิ่งขึ้น 7. ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมที่จะทำให้ร่างกายได้รับอันตรายได้ 8. เมื่อมีอาการเตือนที่แสดงว่าเริ่มมีอันตราย ควรหยุดออกกำลังกายทันที โดยไม่ฝืน เช่น อาการเวียนศีรษะ เจ็บแน่นหน้าอก หายใจขัดข้อง 9. ผู้มีอายุวัยกลางคนขึ้นไป 40 ปี ควรต้องได้รับการตรวจสุขภาพ รวมทั้งการทดสอบสมรรถภาพทางกายก่อน 10. สำหรับผู้สูงอายุ อายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ควรระมัดระวังมากกว่าคนอายุน้อย โดยเริ่มออกกำลังกายที่เบาก่อน ส่วนการเพิ่มความหนักนั้น ต้องเพิ่มกว่าคนอายุน้อย ขอบคุณครับ